เลยร้อน ไก่คาราเกะพริกไทย สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พามากินไก่ทอด คาราเกะ พริกไทยดำค่ะ อีกชิ้นหนึ่งค่ะ อีกชิ้นหนึ่งค่ะ อร่อย อีกชิ้นหนึ่งค่ะ เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆค่ะ เลยร้อน ไก่ร้อน อร่อย กรอบนุ่ม คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย จิ้มพริก ซอสพริก พูดผิดค่ะ ใส่หม้ออบไร้น้ำมันค่ะไม่ต้องทอด คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย อีกชิ้นหนึ่งค่ะ อร่อย คาราเกะ ไก่คาราเกะ พริกไทยดำค่ะ ทอดใหม่ๆร้อนๆเลยค่ะ กับน้ำจิ้มซอสพริกมะเขือเทศเนาะ ทอดใหม่ๆร้อนๆเลยค่ะ กับน้ำจิ้มซอสพริกมะเขือเทศเนาะ แต่เราไม่ได้ทอดนะคะเราใส่หม้ออบไร้น้ำมันค่ะ อร่อยค่ะมากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆแต่เราไม่ได้ทอดนะคะเราใส่หม้ออบไร้น้ำมันค่ะ อร่อยค่ะมากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆ จิ้มพริก ซอสพริก พูดผิดค่ะ ใส่หม้ออบไร้น้ำมันค่ะไม่ต้องทอด คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย ไก่คาราเกะพริกไทยไก่คาราเกะพริกไทยไก่คาราเกะพริกไทย อร่อย กรอบนุ่ม จิ้มพริก ซอสพริก พูดผิดค่ะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย ร้อนไปหน่อย อร่อย กรอบ นุ่ม จิ้มพริก ซอสพริก พูดผิดค่ะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามากินไก่ทอด คาราเกะ พริกไทยดำค่ะ ใส่หม้ออบไร้น้ำมันค่ะ ไม่ต้องทอด คาราเกะ ไก่คาราเกะ พริกไทยดำค่ะ ไก่คาราเกะพริกไทย แต่เราไม่ได้ทอดนะคะ เราใส่หม้ออบไร้น้ำมันค่ะ อร่อยค่ะ มากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆ อร่อย เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆค่ะ เลยร้อน ทอดใหม่ๆร้อนๆเลยค่ะ กับน้ำจิ้มซอสพริกมะเขือเทศเนาะ อีกชิ้นหนึ่งค่ะ ร้อนไปหน่อย แต่เราไม่ได้ทอดนะคะ เราใส่หม้ออบไร้น้ำมันค่ะ อร่อยค่ะ มากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ใส่หม้ออบไร้น้ำมันค่ะ ไม่ต้องทอด เต็มปากเต็มคำ อร่อยมาก ไก่ร้อน อร่อย ใส่หม้ออบไร้น้ำมันค่ะ ไม่ต้องทอด ไก่ร้อน อีกชิ้นหนึ่งค่ะ